ครับพี่
Double 2
ป๋าสวัสดีครับ
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สี่ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 11เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่ต้องการเลย 9เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 12สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 2ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 12สร้างแลนด์มาร์ค ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย 12 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 12 ตาฉันแล้ว 11 เสี่ยงดวง หยุดพักก่อนนะ Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ 6 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ Double 2 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 12
ไม่นะ
ตาฉันแล้ว 12 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว 10 เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ 4 เย้ 10 สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 9 ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ สาม โหยเกือบชนะแล้วเชียว
ผิดครับผมผิด